เจ้าแม่ลีน่าจังเน็ตไอดอลรุ่นแรกมาปล่อยให้คนอย่างฉันรอเธอได้ยังไง
เอาเหรอฮังกล้วยไหมพี่พี่จะตะโกน
เดี๋ยวฉันต้องชิมก่อนฉันยังไม่ได้ชิมเลย เราเป็นผู้นำไงเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเราต้องเครียดเราต้องหาเงินถ้าชาติหน้ามีจริงกูไม่ขอเกิดเป็นลีน่าจัง
ปกติ
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด
ไตรลาจีน่า
สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะจะพามาเมาส์เรื่องที่ใครไม่รู้แต่แม่รู้วันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราเป็นคนที่เรียกว่า no สน no care อยู่เหนือกระแสฆ่าไม่ตายลีน่าจังค่ะ วันนี้เราจะพาไปล้วงเอาตัวจริงเธอออกมาไปฟังกันค่ะ
มาปล่อยให้คนอย่างฉันรอเธอได้ยังไง
ยังเข้าไม่ถึงห้องแกก็โวยวายขนาดนี้
ตัวเองแบก ผิวแสง
ดิฉันจะรอดไหมคะคุณ
แยกแสงกันร้อน รู้แล้วแบบนี่ใครเจ้าแม่ลีน่าจังเน็ตไอดอลรุ่นแรก หกสิบสี่แล้วมึงห้าสิบสี่มาปล่อยให้คนอย่างฉันรอเธอได้ยังไง
เอาเหรอฮังกล้วยไหมพี่พี่จะตะโกน
แต่ว่าลืมเอามา
อ่ะเปิดเลยแล้วกันนั่งพี่สวัสดีค่ะ
อาชื่อเจรอน
เอาละค่ะพี่คือเน็ตไอดอลรุ่นแม่คือรุ่นใหญ่จริงๆแล้วหลายๆสิ่งที่พี่ทำโดยที่พี่ไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดขึ้นคลิปตกเก้าอี้อย่างเงี้ย
ไม่ได้ตั้งใจเลยเพราะว่าฉันจะรีบลงไปเปิดคลินิกมันสายแล้วสิบโมงเกินไปสิบนาทีเราเป็นคนตรงต่อเวลาไง
ค่ะ ค่ะ
ก็รีบแต่ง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 ไงแล้วก็มันก็มันลื่นแล้วก็ตก เก้าอี้พลิกไงเก็บไปหมดเลย
แล้วแล้วอีกอันหนึ่งคือพี่เป็นคนพูดเสียงดังความเป็นแม่ค้าของเราอะต้องพูดให้ได้ยินพูดให้คนหันมาสนใจถูกปะคะมีอันหนึ่งทุกวันนี้เขายังใช้กันอยู่เลยคุณพี่มาจากอะไรนะคะพี่
ค่ะ จริงๆเราอะเปิดสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม
ค่ะ
ต้องเปิดสดๆให้คนโทรเข้ามาแล้วเราตอบคนจะได้ดูเรารู้ทั้งประเทศ
อืมอืม
แล้วเสร็จแล้วเราถามมันมันก็ไม่พูดอะไรก็ไม่รู้ก็เลยตะคอกมันแบบคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ทำไมพี่ถึงมี character ที่ต้องพูดถึงความรวยต้องพูดถึงผู้ชายต้องพูดอะไรซึ่งเอาความจริงแล้วในตัวตนพี่จริงๆปกติพี่ก็ไม่พูดเรื่องพวกนี้
ไม่พูดเราเป็นคนดีเราเป็นทนายความมาสิบกว่าปีแล้วพี่
อืม พี่เป็นทนายความมาสิบกว่าปี
เอาเหมือนแบบเจ๊คิมแล้วคนเขาก็รู้แต่ว่าฉันน่ะบ้าผู้ชายมีผัวถึงห้าคนหมกมุ่น
เอาตัวจริงดีกว่าเดี๋ยวก่อนที่
ตัวจริงฉันเป็นแม่พระค่ะ
เป็นแม่พระเพลิงมากกว่าดูพี่ดูดูพี่กินเผ็ดปกติเนี่ยพี่กินเผ็ดได้แค่ไหนถ้าอย่างหนูเนี่ยสองช้อนหนูแย่แล้วพี่กินอย่างนี้กี่ถ้วย
เดี๋ยวเราต้องใส่แล้วลองชิมดู
โหอย่าเพิ่งอืม
ใส่ก่อน เจ๊คิม
เดี๋ยวก่อน
ต้องใส่พริกป่นลงไปหน่อยเพราะมันเป็นต้มแซ่บไงคุณผู้ชม
ถ้าสมมุติว่าพี่อยากได้พริกผักหรืออะไร หรือมันไม่อร่อยอย่างเงี้ย แต่ว่าพี่ไม่ได้ไปรีวิวนะ พี่ไปกินเองพี่จะพูดว่าไง
เราก็บอกพนักงานเด็กบอกว่าน้องนี่ฉันมาไลฟ์สดคนดูเป็นล้านนะ
ว่า ไม่ไลฟ์สด ไม่ไลฟ์สด
ฉันไปกินต้องต้องไลฟ์สด
นี่เข้าใจคำถามหนูไหม ถ้าสมมุติไม่ไลฟ์สด โดยปกติของพี่
อ๋อถ้าไม่ไลฟ์สดใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราก็จะบอกว่าน้องจ๋า
อืมอืม
พี่เป็นคนชอบกินเผ็ดมากเลยขอพริกหน่อยนะจ๊ะขอไอ้ใบนี้หน่อยนะเพราะว่ามันจะได้แซ่บเออใช่
อืมอืม อืม อันนี้คือปกติของพี่ต้องบอกคนดูทางบ้านขอประทานโทษนะคะ พี่ลีน่าจังถ้าเห็นกล้องนะ ดีกรีความเผ็ดของแกจะแซ่บขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ
ให้สายยังไงหิวแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยถามอยู่นั่นน่ะหิวไม่เผ็ดเอาพริกมาอีกชามหนึ่งมันบอกแซ่บ
อือหือ อือหืออือหือ
นี่ค่ะคุณผู้ชมถูกใจดิฉันมากเลยค่ะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเออเมื่อกี้
เอาเลยพี่ช้อนกลางนิดนึงค่ะ อันนี้ไม่ใช่การแสดงนะพี่นะ อันนี้เป็นตัวจริงๆที่พี่กินอย่างนี้เลยเหรอคะ
เมื่อกี้ซดให้ดูแล้วไม่ได้ดูเหรอ
ไหนไหน
อ่ะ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 อันนี้มีแต่น้ำอ่ะ
ขอบคุณค่ะ คือหนูว่าแม่เป็นคนอีสานก็ไม่ได้แปลว่าหนูจะกินได้เผ็ดแบบตายไปข้างคือที่บ้านกินเผ็ด
มันกินแล้วมันจะทำให้เลือดเธอสูบฉีดทำให้หัวใจเส้นเลือดไม่อุดตันเส้นเลือดสมองไม่อุดตันจะทำให้เธอฉลาด
พี่ดูปากหนูนะพี่ดูปากหนูนะ สิ่งที่พี่พูดอ่ะจะไม่เกิดขึ้นกับหนูนอกจากแตกโอ้โหพี่เดี๋ยวก่อนคำเดียวเนี่ยเหมือนนึกว่าตัวเองเป็นกรดไหลย้อน ร้อนวาบจากนี้ลงไปถึงโอ้แสบวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวจริงๆของพี่ลีน่าจัง
ค่ะ
พี่มาจากครอบครัวเป็นยังไงบ้างคะ หนูอยากรู้
ยากจนขายน้ำตาลสดพ่อมีลูกสิบสองคนอยู่ที่สี่แยกวรจักรใกล้
อืม จังหวัด โอ้
วัดพระพิเรน
อ๋อเป็นคนจีนที่อยู่วรจักรเลย
โรงพยาบาลกลาง ใช่เช่าเขาอยู่ลำบากชนิดที่ว่าร้านอะไรที่สี่แยกวรจักรนะเขากินเขาทำให้ลูกน้องกินเหลือแล้วเขาก็เททุกอย่างที่เหลือรวมกันเป็นจับฉ่ายไม่ได้กินนะนั่นคืออาหารเหลาของเรานะแล้วฉันก็ใส่พริกเป็นเป็นกระปุกเลย
ค่ะ มันเข้มข้นเผ็ดขึ้นแล้วก็เราก็จะได้กินข้าวได้เยอะๆกลายเป็นกับกับอย่างนั้น
ใช่ใช่ กินข้าวได้เยอะสิบสองคน ใช่
แล้วพี่อยู่ในบ้านเดียวกันรวมกันสิบกว่าคนอย่างนั้นนะแล้วแล้วยังไงถึงได้ออกมาเป็นตัวของตัวเอง
คืออย่างเงี้ยเป็นเด็กที่เก่งมากเราก็แบบว่าให้น้องสาวไปเรียนตัดเสื้อทีนี้เราก็มานั่งดีดกีตาร์น้องสาวสี่ทุ่มยังไม่กลับพ่อแม่มาตีเราเราไม่ผิดเนี่ยเขาหาว่าเราเนี่ยส่งเสริมให้น้องไปแลดแล้วก็ไปมีผู้ชายเดี๋ยวท้องไม่มีพ่อ
ค่ะ อืมอืม
เราก็เลยโมโหเอากีตาร์ทุ่มทีวีเลยแม่ก็เลยไล่ออกจากบ้านเพราะถือว่าโอ้โหอารมณ์ร้อนอ่ะแต่เราก็แบบโอ้ยสี่ทุ่มกว่าแล้วอะเราบอกขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมกลัวออกไปแล้วไม่รู้จะไปที่ไหนอ่ะเราก็นั่งรถทัวร์ไปจันทบุรีเลยเพราะว่ามีเพื่อนที่เรียนหนังสือด้วยกันเขาไปขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นอยู่ข้างถนน
ค่ะ
มันก็เดินตามฉันมาแล้วมันก็ดันตัวเข้าไปแล้วมันก็กอดมันก็ไซฉันฉันก็ตัวอ่อนปวกเปียกฉันก็เลยยอมตกเป็นเมียของมัน
เดี๋ยวก่อนแต่พี่ไม่ได้คิดเป็นอย่างอื่นพี่รักเป็นเพื่อนเฉยๆ
ใช่แต่พอเขามาไซฉันฉันเลยรักเป็นผัวเลย
<laughs> เอาเลยตำเลย
เราเป็นผู้นำไงเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเราต้องเครียดเราต้องหาเงินถ้าชาติหน้ามีจริงกูไม่ขอเกิดเป็นลีน่าจัง
ปกติ
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง บี เอส ซี เปลี่ยนคุณให้สวย ลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
เราก็นั่งรถทัวร์ไปจันทบุรีเลยเพราะว่ามีเพื่อนที่เรียนหนังสือด้วยกันเขาไปขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นอยู่ข้างถนน
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปล้างจานขายก๋วยเตี๋ยวปรากฏว่าอุ้ยขายดีมากจากจากที่ขายคืนละห้าร้อยขายกลายเป็นขายวันละหมื่นแปดลูกจ้างเจ็ดคนโต๊ะสิบสี่ตัว
ค่ะ โอ้โห
มีเงินไปฝากธนาคารทุกวันวันละห้าพันห้าพันน่ะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าสามีไปมีเมียน้อยเราก็แบบ
เดี๋ยวก่อนสามีอยู่ตัวดีๆตัวละครตัวนี้มาจากไหน
ก็ไอ้ผู้ชายที่มันขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเราก็แบบว่า
เดี๋ยวก่อนพี่ไปอยู่กับเพื่อนที่ขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือเพื่อนผู้ชายเหรอคะแล้วมันยังอยู่ดีๆมาเป็นผัวได้ยังไง
อ่ะก็พอดีฉันกลางคืนฉันลงมาใช่ไหมมันก็เดินตามฉันมาแล้วมันก็ดันตัวเข้าไปแล้วมันก็กอดมันก็ไซฉันฉันก็ตัวอ่อนปวกเปียกฉันก็เลยยอมตกเป็นเมียของมัน
แต่พี่ไม่ได้คิดเป็นอย่างอื่นพี่รักเป็นเพื่อนเฉยๆ
ใช่แต่พอเขามาไซฉันฉันเลยรักเป็นผัวเลย
<laughs> เอาเลยตำเลยอยู่กันไปกี่ปีเขาถึงแบบเปลี่ยนไป
สิบหกปี
ภายในสิบหกปีเนี่ยคือเขาเจ้าชู้มาตลอดเลยเหรอคะ
ใช่
พี่รู้ไหมว่าเขามีตอนนั้น
รู้ฉันตามไปตบเลย
ทำไมไม่ตบผัวไปตบผู้หญิงทำไมถามจริงๆ
ฮะ ฮะ ก็ว่ากลัวผัวหนีไง มันรู้จักคำว่าเจ็บที่ใจไหม
อืม
นี่เรารู้เลยมันเจ็บจนเรานอนไม่ได้เราต้อง
แล้วทำไมพี่ถึงทน
ทนก็เพราะว่ากลัวผัวไม่ได้อยู่กับเรา
พอพี่เลิกกับสามีแล้วพี่ก็มาตั้งต้นใหม่เหรอคะอืม
ฉันมาประตูน้ำเลยมาทำเสื้อผ้าส่งออกตอนนั้นฉันก็ยังไม่บ้านอยู่ฉันยังนอนโรงแรมม่านรูดตั้งหลายวันเลยแล้วฉันก็มาเดินหาใบหยกหนึ่งนะก็เดินหามันมีห้องหนึ่งนะมุมอับเลยมีแต่คนไปเหม็นจะตายประตูก็ไม่มีไฟก็ไม่มีพื้นก็ไม่ได้ปูกระเบื้องแถวดินแดงแถวห้วยขวางคนรับจ้างเย็บเยอะไง
อืม อืมอืมอืม ค่ะ อืม อืม
ฉันก็ไปจ้างเขาฉันก็ไปซื้อกางเกงยีนจากห้างตัวหนึ่งพันห้าเลยนะตอนนั้นนิยมมากเลยปีสามศูนย์เนี่ยปรากฏว่าทำมาเป็นกางเกงเด็กแต่พวกผู้หญิงมันต้องสามสิบสี่อัพขึ้นไปมันทำมาสามสิบเราทำไงก็เจ๊งสิขายไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ แล้วทำไง
เช็คเด้งสี่ใบเขาก็จะมาเอาเราเข้าคุกฉันก็เลยแบบว่าติดป้ายเซ้งบ้านที่จันทบุรีอ่ะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยฉันก็หอบเงินนะที่ฉันเซ้งบ้านได้ไง
ค่ะ
พอเราเอาเงินเข้าบัญชีเช็คที่เราเด้งสี่ใบไม่ต้องติดคุกแล้ว
อ่า
เราก็เราก็เสร็จแล้วนะมาเปิดร้านใช่ไหมเฮ้ยมีฝรั่งมาจากเยอรมันน่ะ
อืม
มาเหมาเสื้อผ้าที่ฉันทำน้อยขายไม่ออกผิดไซส์อ่ะไปหมด
ไอ้ที่มันผิดที่มันหดเป็นกางเกงเด็กอะเหรอ
เขามองเป็นเสื้อผ้าเด็ก
ดวงเฮีย
นั่นนั่นคือที่มาไอเดียที่ฉันทำเสื้อผ้าเด็กยีนขายไง
เหรอมันเป็นดวงจริงๆเลยช่วงนั้นพี่รวยกี่ร้อยล้าน
ตอนนั้นเนี่ยเราส่งออกปีละ สองพัน ล้านแล้วก็กำไรสองร้อยล้าน
พี่มีผู้ชายคนเดียวในชีวิต
มีสิบห้าคน
ไม่เอาออกสื่อสิเอาความจริง
ถ้าจริงๆอ่ะคนนี้คนนี้แหละแต่หย่ากันแล้วหย่ากันมายี่สิบปีแล้ว
อืมมีคนเดียว แต่ทุกวันนี้พี่ยังรักเขาอยู่ไหม
รัก เขานิสัยดีเพราะตอนหย่าเนี่ยเขายกสมบัติให้ฉันหมด
อืม โอ้ดีเนาะแต่กี้พี่พูดพูดถึงเขาพี่น้ำตาลื้นอะ
เขานิสัยดีหลังจากเลิกกันแล้วแล้วยกสมบัติให้เราแล้วเนี่ยเขาไม่เคยมาลาวีมาตบมาตีเรามาทะเลาะเรามามาจะหาเรื่องไม่เคยต่างคนต่างอยู่
ค่ะแล้วลูกล่ะคะลูก
ลูกชายสองคนอ่ะไม่เอาแม่
พี่กับเขาไม่สนิทกันเหรอคะ
คือฉันน่ะไม่ได้เลี้ยงลูกไงคลอดเดือนหนึ่งกินนมเสร็จเราก็ไปจ้างเขาเลี้ยงเพราะเราต้องทำมาหากินแต่คนที่เลี้ยงคือพ่อเขา
อืม ค่ะ
พ่อเขาถึงจะเจ้าชู้แต่เขาเลี้ยงลูก
แล้วแล้วเราได้เราทำไมไม่กลับไปหาลูกบ่อย
ไม่มีเวลาเราจะต้องทำมาหากินเจ๊คิม
ๆอืม
เจ๊คิมไม่รู้อะไรฉันน่ะขยันมากตื่นขึ้นมาเช้าเนี่ยเช็ดคลินิกทำงานบ้านอะไรสิบโมงเปิดคลินิกหกโมงเย็นปิดไม่เคยปิดร้านมาสามปีแล้วฉันทำอย่างนี้ทุกวันเราเลี้ยงเลย
แล้วเขาสนิทกับเราไหมทุกวันนี้อืม
ไม่สนิทกับเราเขาสนิทกับพ่อเขา
น้อยใจไหม
น้อยใจ น้อยใจมาจนถึงทุกวันนี้ทุกวันนี้น่ะฉันก็เลยต้องเป็นผู้หญิงแกร่งเข้มแข็งดูแลตัวเองอย่างดีรักตัวเองมากๆเวลาป่วยอะไรนะรีบไปหาหมอเลยอย่าขี้เหนียวเงิน
เขาคือคิดว่าทั้งหมดที่ทำทุกวันนี้ก็เก็บไว้ให้ลูกเก็บไว้ให้หลาน
คือให้มันมาทำสานต่อ มาสานต่อธุรกิจของแม่เพราะเดี๋ยวแม่ทำไม่ไหวแล้ว
ทุกวันนี้พี่ใช้ชีวิตอยู่กับใคร
อยู่คนเดียว
จริงเหรอคะ
จริงฉันนอนอยู่บ้านนี้คนเดียวเนี่ยนะครับพี่สามสิบเอ็ดปีนะ
เหนื่อยไหม
มันผ่านมาหมดแล้วพี่
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมทั้งตั้งแต่นั้นมาถึงจนถึงตรงนี้ตั้งแต่ออกจากบ้านมาถึงตรงนี้เป็นลีน่าจังเหนื่อยไหม
เหนื่อย ฉันบอกว่าถ้าชาติหน้ามีจริงกูไม่ขอเกิดเป็นลีน่าจัง ขอเกิดเป็นคนอื่นที่แบบ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องคือแบบในครอบครัวเราก็เหนื่อยอะ
อืม
แล้วมาทางการเมืองเราก็เหนื่อยอีกอะ
ทำไมถึงอยากจะเล่นการเมืองนะทำไม
ฉันอยากทำงาน
อืม
ฉันจะได้มีคุณค่าไม่ใช่แบบเป็นคนแก่ที่นอนรอความตายไปวันๆ
ก่อนตายมีภารกิจอะไรที่พี่จะต้องทำให้สำเร็จให้ได้
สนับสนุนโดยไตรลาจีน่า
บูตี้ฟิกยังยืดปั้นก้นลดต้นขาบูตี้ฟิกยิ่งเล่นยิ่ง firm
ก่อนตายมีภารกิจอะไรที่พี่จะต้องทำให้สำเร็จให้ได้
มาถึงตอนนี้ฉันหมดหวังแล้วเพราะฉันแก่แล้วหกสิบสามแล้วฉันอยากจะไปให้ความรู้กับประชาชน
อืม อืมอืม อืม
เรามีคลินิกเราอยากจะไปช่วยคนจนที่เขาแบบเป็นมะเร็งเขาจะได้มีชีวิตแบบมีความสุขก่อนตายเราอยากจะทำอย่างนั้น
หนูว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากที่พี่อยากจะทำประโยชน์ให้กับสังคมหนูว่าลึกๆลงไปพี่เหงาพี่อยู่เฉยๆไม่ได้พี่จะเหงาใช่ไหม
เวลาฉันเหงาฉันก็มาไลฟ์สดคุยเวลาไม่มีคนซื้อของฉันขายของไม่ได้เพราะช่วงนี้มีโควิดบางทีบางวันไม่ได้ขายเลย
อืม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 
ฉันก็นั่งคุยกับลูกเพจฉัน
วันนี้วันนี้เป็นวันที่แบบหนูอยากจะเจอตัวพี่นานแล้วหนูอยากรู้จักตัวจริงของพี่แล้ววันนี้ไม่ผิดหวังจริงคุณผู้ชมว่าคุณลีน่าจังนี่เป็นคนที่เรียกว่าเป็นผู้หญิงที่มีแนวคิดมีความสู้มีทุกๆอย่างที่เป็นแบบอย่างที่ดีของคนที่รู้สึกว่าชีวิตมันหนักหนากับตัวเองมากเกินไปวันนี้ขอบคุณพี่มากๆจริงๆขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือตัวจริงๆของพี่ลีน่าจังนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปเจอกับแขกรับเชิญอีกคนที่มีชีวิตขั้นสุดสุดสุดแค่ไหนไปดูค่ะ มาร้านระเบียงแซ่บทั้งทีนะคะ ไม่ชิมไม่ได้ของเขาน่ากินทั้งนั้นต้องบอกก่อนว่าร้านระเบียงแซ่บนะคะอยู่ย่านเหม่งจ๋ายนะคะอยู่ติดถนนเลยและอยู่ติดกับสถานทูตกัมพูชาดูซิว่าเขามีอะไรให้กินบ้างนะคะ เมนูในวันนี้ของเรานะคะเยอะแยะมากเลยนะคะไก่ย่างขมิ้นไส้กรอกอีสานปลาหมึกต้มเค็มทุ่งสงล้างปากกันนิดนึงด้วยขนมหวานเขาบอกว่าอันเนี้ยขึ้นชื่อมากของเขาเขาจะต้องราดด้วยไอ้นี่ น้ำผึ้ง โอ้ยชุ่มฉ่ำมะคุณ อร่อยอะ อร่อยมากถ้ามาร้านนี้นะครบทุกอย่างครบทุกอย่างจริงทุกภาคอะ มารวมที่ระเบียงแซ่บค่ะ พบกับแขกรับเชิญที่ ชีวิตสุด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 นะคะคุณปานธนพรสวัสดีค่ะ
สุดไปสวัสดีค่ะพี่คิมสวัสดีค่ะ
ไหนเล่าซิไอ้ที่ว่าสุดสุดสุดเนี่ยมันคืออะไร
อุ้ยหลายอย่างทำอะไรสุดหมดใช้ชีวิตสุดทุกอย่าง <laughs> กินเหล้าก็ต้องเอาให้สุด ไม่คว่ำไม่เลิกเป็นอย่างนั้นนะคะนิสัยอย่างนั้นทำอะไรสุดทุกอย่างสุดสุดจริงๆสุดเกินไป
แต่เรื่องที่สุดที่สุดอ่ะคือตอนเราไปกุดเราก็สุดทุกเรื่องอ่ะ
อ๋อ ก็สุดทุกเรื่องนั่นแหละ
แล้วหน้าเราเยินสุดสุด
ก็เยินสุดเหมือนกัน
อย่าหาว่าแม่บูลลี่ สุดสุดจริงๆธนพร
สุดจริงๆค่ะต้องยอมรับตอนนั้นปัญหาค่ะพี่คิมเพราะว่าปานไปทำทุกอย่างที่เป็นกิจกรรมกลางแจ้งนะคะแต่โดยที่ว่าเราก็ไม่โปรเทคตัวเองเลย
ค่ะ ความเยินของน้องระดับไหนในเล่าสิ
ระดับไหนเหรอหูอยากจะบอกว่าเอาอย่างนี้นะให้นึกถึงดินที่ขาดน้ำ แล้วมันก็จะแห้งแล้วก็แตกคือมันแห้งมันตึงทีนี้พอตรงนี้มันลอกปั๊บเนี่ยมันก็เกิดเลยริ้วรอยนะคะมากันหมดเลยคุณผู้ชมค่ะใต้ตาก็ดีเส้นเส้นตาก็ดีที่มันไม่เคยชัดมันชัด
แห้งๆเป็นขุยๆ อืม อืม
ยิ่งหน้าผากเนี่ยเนื้อมันน้อยคุณผู้ชมพอเนื้อมันน้อยมันเกิดอะไรขึ้นนะมันเห็นชัดมากส่วนร่องแก้มเมื่อก่อนปาจะเห็นก็ต่อเมื่อเวลาปันยิ้มเฮ้ยมันเห็นเป็นเส้นอะ
อืม อืม ลงน้ำหมัก
เออมันมาหมดเลยคุณผู้ชมอะไรที่ผู้หญิงไม่อยากได้อะ
อืม
ตอนนั้นอะเราได้มาหมดก็เลยเริ่มมองว่าเราจะดูแลตัวเองยังไงดีเราจะหาหมอ วินัยเราก็แย่เนี่ยก็เริ่มมองหาละค่ะก็ดูตัวยี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้ก็ยังไม่เข้าใจไม่เข้าทางจนเจออาหมูดีหลกอาหมูเนี่ยแหละเป็นคนที่มาเปิดโลกทัศน์เราก็ที่อาหมูเนี่ยแนะนำอาหมูบอกว่าเนี่ยอาหมูใช้ตัวนี้อยู่อาบอกเฮ้ยมันก็ดีนะปานลองดูสิ
อืมอืม อืม อืม
อาก็พูดเท่านี้เอง
อืม
แต่เราอะเชื่อเพราะว่าหน้าอาหมูที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเราตรงนี้มันแบบเดี๋ยวก่อนคนหกสิบห้าได้ขนาดนี้เขาทำเขา
หน้าเขาเหมือนห้าสิบห้าเขาไม่ใช่หกสิบห้า
เขาทำได้ยังไงพออาหมูแนะนำอันนี้เราเชื่อเลยแล้วปันก็สั่งเลยตอนนั้นเนี่ยพอโทรสั่งเนี่ยของก็มาเร็วนะถือว่าเขาส่งเร็วมากนะคะพอปันได้ครีมมาเนี่ยสิ่งแรกที่ปันชอบมากๆเลยก็คือกลิ่น
อืม
มันเป็นกลิ่นที่ มีความหอมแบบอ่อนโยน พอมันมีความอ่อนโยนมันทำให้เรารู้สึกเราอยากทาอยากบำรุงนะ
อืม อืม อืม
ส่วนที่สองก็คือเขาเรียกตัวเองว่าเซรั่มแต่ว่ามีความเข้มข้นมากนะคะแต่เห็นคุณผู้ชมค่ะเห็นว่าเข้มข้นแบบนี้นะแต่ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย
มันข้น อืมซึมง่าย
แล้วก็ซึมง่ายซึมเร็วพอวันแรกปันได้มาปันก็ทาเต็มที่เลยพอเช้าตื่นมาเราก็ลองจับจับดูจับจับอ๋อ get แล้ว
อืม
get อะไรรู้ไหม
อะไร
get ที่แต่ละคนแต่ละท่านที่ออกมาพูดคำว่าหน้านุ่มจังเลยใช้แล้วหน้านุ่มๆอ๋อ แบบนี้นี่เองก็ใช้เลยใช้ไปเรื่อยๆพอรู้ตัวเองว่าไม่แพ้เนี่ยก็เลยตั้งใจใช้ผิวหน้าคนเราเนี่ยมันหลายชั้นเนาะมันเหมือนชั้นดินอะ
อืม อืม
กว่าครีมเขาจะเดินทางลงไปถึงอะต้องให้เวลาเขาด้วยทีนี้พอสักสามกระปุกผ่านไปอะผลที่ได้รับเนี่ยหนึ่งความชุ่มชื้นที่เขาคุยไว้นักหนานี่เพราะที่เขาบอกว่าเขาเก่งมากเรื่องนี้อันนี้ปันยอมรับทีนี้พอเราทาไปเรื่อยๆพอชุ่มชื้นปั๊บอะไรที่มันตามมาล่ะเส้นหน้าผากก็ดีร่องแก้มก็ดีหรือว่าไอ้จุดด่างดำที่สีผิวมันไม่เสมอ
อืม
มันแลดูเบาลงไปด้วยซึ่งอันนี้ปันคิดว่าปันพอใจสำหรับ
อืม
เราอายุสี่สิบห้าเข้าสี่สิบหกเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งเนาะ
เนียนอิ่ม
ดีขึ้นต้องบอกว่าดีขึ้นจริงๆใช้มาจนทุกวันนี้เนี่ยปีกว่าแล้วที่ปันใช้มาแล้วปันก็เก็บทุกกระปุกที่ปันใช้เอาไว้เพื่อที่จะบอกตัวเองไว้ว่าเอ้ยเราใช้จริงนะเราพยายามดูแลตัวเองจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยปันมาในฐานะที่แบบเป็นคนใช้จริง
อืม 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 อืม
โปรที่เอามาวันนี้นะคะจึงต้องเป็นโปรสำหรับคนจริงเหมือนกัน
อยากได้อยากได้เร็ว
เป็นโปรที่สุดโปรนี้นะคะต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าหนึ่งปีมีแค่รอบเดียวเท่านั้นเงินยังไม่มีใครที่เงินยังไม่พร้อมไม่ใช่ปัญหานะคะโทรไปจองสิทธิ์ของเราให้ได้แล้วเมื่อไหร่ที่เราพร้อมเราไปทวงสิทธิ์ของเราโปรนี้จะยังอยู่กับท่าน
ๆอ๋ออย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ขอให้ท่านใช่ขอให้ท่านแค่โทรไปจองให้ทันถ้าไม่ทันนะคะบอกได้เลยว่าโปรนี้อาจจะได้อีกทีปีหน้าซึ่งไม่มีแล้วปีนี้ไม่มีแล้วเพราะเขาให้ทีเดียวเท่านั้นโปรวันนี้คุณผู้ชมค่ะมันห้ามพลาดจริงๆเพราะมันหมดแล้วมันจะหมดเลยนะคะสองร้อยสายนะคะคุณผู้ชมกดโทรศัพท์รอปันเอาไว้ที่หนึ่ง ห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ไตรลาจีน่านะคะ วันนี้คุณผู้ชมจะได้ big promotion เป็น box set สวยงามแบบนี้นะคะ นี่ใน box set ประกอบด้วยอะไรบ้าง เป็นเซรั่มหนึ่งกระปุกใหญ่ แถมหนึ่งกระปุกใหญ่
ค่ะ
และยังมีลิปสติก สีสันแบบว่าต้องบอกว่าเป็นสีที่สวยมาก
อุ๊ย
เป็นสีแบบหรูหราได้เลย
ขอดูได้ไหม เฮ้ยดูดูดูแบบว่าดูแบบดูเป็น
สีหรูหรามาก
counter brand มากในในในความเป็นอันนี้ดูแบบฝรั่งมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สวยงามมากนะคะใช่ค่ะ
มีสีนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็เป็นเนื้อที่เรียกว่าทาแล้วก็กึ่งๆนะคะโอเค
กึ่ง matte กึ่ง matte
ยังไม่พอเท่านั้นยังมีนี่ด้วยนะคะ เซรั่มขนาดพกพาให้อีกสอง นั่นแปลว่าคุณผู้ชมเนี่ยได้เซรั่มล้วนไปสี่
ค่ะ ค่ะ
และก็ลิปสติกแล้วนะคะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ยังมีหน้ากากผ้าอีกหนึ่งชิ้นนะคะ box set ตัวนี้ combo set อันนี้นะคะ หก ชิ้นนี้นะคะ จาก เก้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้นะต้องบอกเลยว่าเป็นราคาที่ปานเองยังนึกไม่ถึงเลย
ค่ะ
คุณผู้ชมจ่ายแค่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ใช้กันไปเลยคุณผู้ชมค่ะ สาม เดือนนะคะ ตกวันละ สามสิบห้า บาทสำหรับการบำรุงผิวไม่มากจนเกินไปนะคะ แบรนด์นี้นะปานต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งหลายท่านอาจจะเพิ่งเคยเปิดมาเจอ หรือเห็นผ่านตาบ่อยๆ ต้องบอกว่าเขาอยู่มา
ค่ะ
สิบสาม ปีแล้วนะคะในโลกของตลาดครีม
นานมากอืม เดี๋ยวระหว่างที่คุณกำลังพูดไปเรื่อยๆนะคะคุณธนพร
ขนาดนี้ ค่ะ ค่ะ
สายคุณเหลือกระจิ๋มหลิวแล้วดิฉันต้องขอเพิ่มค่ะ
<laughs> ถ้าขอเพิ่มพี่คิมต้องหารกับปานคนละครึ่งนะคะ เพราะเราก็ไตรลาเหมือนกัน
ได้เลย
ปานสามารถจะมีอำนาจสุดๆจริงๆ ปานให้ได้แค่ หนึ่งร้อย สาย อันนี้คือยอมโดนด่าสุดๆเลยนะนะคะโปรนี้นะคะคุณผู้ชมปันย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า
โอ้โหกระจิ๋วหลิวเนาะ
หนึ่ง ปีจะมีแค่ช่วงเดียวเท่านั้น โทรมาเลยค่ะที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ไตรลาจีน่านะคะ วันนี้นะคะ box set หนึ่ง กระปุกใหญ่แถม หนึ่ง กระปุกใหญ่ แถม สอง กระปุกขนาดพกพาหน้ากากผ้าและลิปสติกสวยหรูแท่งนี้นะคะ ในทั้งหมดในราคา
ราคา
สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ส่งฟรีรูดบัตรได้ของถึงมือค่อยจ่ายก็ยังได้
โอ้ ค่ะ
นอกจากนั้นแน่นอนค่ะ นอกจากปานแล้วนะคะ ที่เชื่อในไตรลาจีน่าแล้ว แน่นอนยังมีอาหมูของปาน ยังมีพี่คิมนะคะ
ค่ะ
พี่นีโน่นะคะ พี่กิ๊กมายุรินนะคะ พี่ปุ้ยพี่มนต์วัน และก็เชฟป้อมป้าป้อมของเราโอ้โห
โอ้น้ำหืม
เป็นงานป้าป้อมเช้งมากเลย
ใช่
ทุกคนใช้จริงนะคะ ถ้าไม่ใช้จริงไตรลาจีน่าเขาก็ไม่ให้พูดเหมือนกัน ย้ำอีกทีค่ะ โปรนี้มีครั้งเดียว มีช่วงเดียวเท่านั้นนะคะ เงินมีเมื่อไหร่ค่อยมา เงินไม่มีตอนนี้ไม่เป็นไร
จองสิทธิ์
จองให้ทัน ตอนนี้เท่ากับ สามร้อย สาย ซึ่งปันคิดว่าน่าจะเหลือน้อยมากแล้วนะคะ
ค่ะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ไตรลาจีน่านะคะ วันนี้ box set สาม ชิ้น เซรั่ม หนึ่ง กระปุกใหญ่แถม หนึ่ง กระปุกใหญ่แถม สอง กระปุกขนาดพกพาหน้ากากผ้าและลิปสติกสีสวยดูแพงอันนี้นะคะ ในราคา สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นให้โทรมาเลยนะคะ ที่ หนึ่ง ห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ ใช้กันไปเลยเนาะในมือปันเนี่ยสามเดือนได้
ค่ะ
เนาะตกวันละ สามสิบห้า บาท เงินยังไม่มีไม่เป็นไร ไม่ต้องจ่ายซักบาทเลยวันนี้ขอแค่โทรไปให้ทัน คุณผู้ชมก็จะได้ของสิ่งนี้ทันทีนะคะ
ค่ะ
ถ้าจองไม่ทัน ต้องบอกถ้าจองไม่ทันนะ
อืม
ก็รอปีหน้าเลย
ปีหน้าอาจจะไม่ได้ได้โปรดีขนาดนี้ก็ได้
ปันไม่ได้ขู่นะคะ ไม่ได้ขู่นะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ กดไปให้ทันนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าส่งฟรีรูดบัตรได้
ค่ะ
โทรไปจองก่อนก็ได้ พร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายของถึงมือแล้วค่อยจ่ายก็ยังได้เลย แฟร์มากๆนะคะ
ค่ะ
ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ
รีบๆนะคะ ตอนนี้น่าจะเหลือไม่กี่สิบสายแล้วนะคะ
ใช
โทรไป่ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอด ไตรลาจีน่าค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณปานค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คำถามท้ายรายการนะคะ ถามว่าคุณลีน่าจังมีลูกกี่คนคะ ทราบคำตอบแล้วนะคะ เข้าไปตอบได้ในเพจ เมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะ ของรางวัลนะคะคือกระทะ Korea King รุ่น Diamond X Series นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Korea King ค่ะ สัปดาห์หน้านะคะจะเมาส์กับใครนะคะ ติดตามชมได้นะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ ทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ หรือดูย้อนหลังได้ที่ MY CHANNEL Official ค่ะ โอ้โห พี่ พี่ชอบกินเผ็ดมากเลยเหรอคะ
เป็นชีวิตจิตใจ ถ้าไม่มีพริกกินไม่ลง มันไม่เจริญอาหาร มีพริกกินแล้วเจริญอาหารจะดูผิวฉันจะสวยจะตาย
ชอบกินเผ็ดขนาดไหน มันมีคลิปคลิปหนึ่งอะพี่ไปเอาพริกเข้ามาจริงๆเหรอ คนดูสิบกว่าล้านด่าไปกี่เปอร์เซ็นต์พี่
กินฟรีด้วย ชมฉันสิบอ่ะด่าฉันสิบกว่าล้าน แต่จะบอกเลยนะคะ กระท้อนอย่างดิฉันเนี่ยยิ่งทุบยิ่งดัง
Amarin Tiwi.